สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาดามก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ไปช้อปปิ้งมาก็ทั้งวันเลยค่ะนะคะ แล้วมาดามก็จะเอา ของที่มาดามช้อปปิ้งมาให้เพื่อนๆชมกันว่าวันนี้มาดามไปช็อปอะไรบ้างนะคะ มาดามไปที่ Oberhausen มานะคะ ก็ขับรถไปประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ไปตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงบ้านตอนนี้ก็ 20 นาฬิกานะคะ มาดามก็ไปเดินกันเหนื่อยมาก ก็ไปทานนู่นทานนี่กันมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดามจะมาให้ดูนะคะว่าวันนี้มาดามซื้ออะไรมาบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยนะคะ มาดามก็ไปเจอรองเท้าคู่นี้มานะคะ เพื่อนๆดูนะคะ คู่นี้เนี่ย คือลดเยอะมากจริงๆอ่ะ100 กว่ายูโรก็คือ 4,000 กว่าบาทเนาะลดเหลือประมาณ 20 ยูโรก็คือประมาณ 800-900 บาทไทยนะคะเนี่ยใส่สบายแล้วก็สวยมากนะคะ มาดามชอบค่ะมาดามชอบนะคะ ก็ซื้อมาค่ะ ก็คือปกติแล้วก็ไม่ซื้อของแพงอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้อันนี้มานะคะ ก็คือสวยมากสวยไหมคะ เห็นไหมคะ สวยสวยนะคะ แล้วก็ หมดอันนี้ไป 20 ยูโรแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาดามก็ ไปเจอรองเท้าคู่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วว่าราคา 200 กว่ายูโรนะคะ ก็คือ 8,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้นะคะ สวยไหมคะ อันนี้เนี่ยจะบอกว่ามาดามซื้อมาในราคา 40 บาท เอ้ยไม่ใช่ 40 ยูโร 40 3 42 ประมาณ 1,200 1,200 1,300 บ้านเรานะคะ อันนี้ใส่ดีมากใส่สวยมาก มาดามก็ลองเดินหลายรอบแล้ว จริงๆจะไม่เอาเนาะ แต่ก็อ่ะเอาซะหน่อย เพราะมันไม่แพงเนาะ ปกติมาดามก็จะไม่ซื้อของแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วเนาะ เพราะเราต้องรู้จักใช้เงินนะ ก็อันนี้ก็อันที่สองนะรองเท้าเหมือนคนบ้ารองเท้าจริงๆ มาดามมีวันหลังจะมาทำคลิปรองเท้าให้ดูนะ มาดามมีรองเท้า28เอ๊ะ50 60คู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูอีก แล้วก็เดินไปอีกนะคะ มาดามก็เดินไปอีก เอ้าไปเจอรองเท้าคู่นี้นะคะ รองเท้าคู่นี้เอาไว้ใส่ในบ้านหรือเดินไปข้างนอกหน้าร้อนได้นะคะแต่ก็จะเอาไปใช้เมืองไทยนะคะ ก็อันนี้ก็ของจริงนะคะ ก็ตก 60 ยูโรนะคะ 60 ยูโรใส่สบายมาก อันนี้ก็เหมือนกัน มาดามเหมือนคนบ้ารองเท้าเนาะว่าก็มันมีแล้วเยอะแยะแต่ว่าเราก็ชอบเนาะ โอ้จาก 60 ยูโรก็ลดเหลือ 12.99 ก็เหลือประมาณเงินไทยก็ประมาณสัก 300 400 กว่าบาท อันนี้นะคะ ที่บ้านเราอ่ะน่าจะเป็นพันเนาะอันนี้ค่ะ หลายพันด้วย 2,000 กว่าบาทเนาะทีนี้ได้มาแล้ว3คู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์มาดามก็เดินไปเดินค่ะ ไปเดินของร้านหนึ่งนะคะ นี่ได้ชุดนี้มาสวยงามมากนะคะ เดี๋ยววันหลังน่ะมาดามจะพาไปแบบว่า ไปทานข้าวแล้วมาดามจะใส่ชุดนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะสวยมากนะคะอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นของ Mango เนาะเป็นของ Mango ก็จริงๆไม่ลดนะคะไม่ลดราคาแต่ว่าพอเราให้อีเมลไปปุ๊บอะไรเงี้ยเพื่อที่เดี๋ยวเขาจะส่งข่าวมาให้นะคะก็ได้ลด 10% ค่ะนะคะ 10% มาดามนี่ชอบของลดนะคะลดนะคะนี่ได้แล้วเห็นไหมคะสวยไหมเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังจะใส่ให้ดูนะคะอันนี้ก็หมดไปอีกแล้วค่ะสวยงามนะคะเนี่ยดูสิมันเป็นแบบผ้าทิ้งๆเนาะเป็นชุดยาวทีนี้นะหลังจากนั้นมาดามคิดว่าเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรนะคะแล้วก็มีเพื่อนก็บอกโอเคโอเคไปเจอกระเป๋าใบนี้ค่ะเดินไปนะคะเจอกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นเหมือนของไทยเนาะมาดามก็เฮ้ยมันสวยดีอะไรเงี้ยจาก39ยูโรลดเหลือ 15.99 มาดามก็จัดมาอีกหนึ่งค่ะมาอีกหนึ่งนะเพื่อนมาดามบ้าขนาดไหนวันนี้ปกติไม่บ้าขนาดนี้นะวันนี้บ้าซื้อเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้ก็ไม่แพงเนาะตกถ้าซื้อที่บ้านเราก็โอเคอาจจะได้ถูกกว่านี้เนาะมันเหมือนเป็นอะไรสรรสารของบ้านเราค่ะแต่สวยนะคะ16ยูโรนี่ถือว่าราคาโอเคเลยนะคะ ก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะมาดามก็เดี๋ยวนะมาดามก็ไปเจอเสื้อที่ TK Maxx ค่ะก็ถูกอ่ะอันนี้นะตก9ยูโรเปล่าเนาะจำไม่ได้9ยูโร10ยูโร300กว่าบาทมันก็เก๋เนาะเดี๋ยวมาดามจะใส่ให้ดูนะเดี๋ยวจะใส่แบบเวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ยมาดามก็จะใส่ให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูมันแบบน่ารักอะไรเงี้ยไม่รู้ใส่แล้วจะน่ารักหรือเปล่าเนาะดูสินี่นะคะก็นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวก็คือหมดไปเยอะแล้วก็ยังไม่พอนะเดี๋ยวมาดามจะให้ดูว่าวันนี้มาดามไปทำอะไรมาบ้างนะคะ แล้วทีนี้ ก็ไปเจออันนี้ของ Haububer เขาลด 50% นะ 50% จาก120ยูโรนะคะนี่เห็นไหมสวยไหมคะอันนี้ใส่แล้วสวยมากนะคะเพื่อนๆจะบอกขอบอกชมตัวเองเลยว่าใส่อันนี้สวยเพื่อนๆก็บอกว่าสวยเนาะอันนี้ดูสิอันนี้จริงๆลด 50% เนาะก็เหลือประมาณ60ยูโรละมั้งเดี๋ยวนะดูสิก็เหลือประมาณ60ยูโรนะจาก120นะลด 50% นี่นะสวยไหมคะสวยจริงๆนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเดี๋ยวมาดามจะใส่ให้ดูนะคะหลังจากที่ ตอนจบนะคะเดี๋ยวนะมาดามจะจัดการให้ดูเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูเราคิดว่าสวยมากใครไม่สวยก็เรื่องของใครสิคะอันนี้ อันนี้ก็หมดแล้วพอตอนจะกลับเนี่ยมาดามก็ไปเจออีกแล้วกระเป๋าใบนี้นี่ถูกมันก็ถูกใจมาดามอีกไม่รู้มาดามจะซื้อมาทำไมเนาะก็จริงๆแล้วมันก็ประมาณ40 30 40มันเหลือ9ยูโรค่ะ9ยูโรก็เหมือนเหลือ300กว่าบาทอันนี้มาดามซื้อคิดว่าจะไปให้พี่สาวนะคะมาดามก็ตั้งใจจะไปให้พี่สาวที่เมืองไทยก็ราคา10ยูโรนะคะก็ไปให้นางนะคะนางคงดีใจเนาะก็ทีนี้ยังไม่พออีกมาดามก็อยากได้กระเป๋าค่ะทีนี้มาดามก็ไปเจอกระเป๋าใบนี้ค่ะของ Michael Kors นะคะก็ลด 60% อีกแล้วค่ะนะคะ 60% เนี่ยก็จะเหลือสัก 182 ยูโรก็ตกเงินไทยเดี๋ยวนะ 3,000 4,000 5,000 6,000 กว่าบาทมั้ง ประมาณ 6,000 6,000 บาทเมืองไทยเนาะจริงๆอะถ้าซื้อบ้านเราก็จะน่าจะหมื่นกว่าแหละอันเนี้ยเนาะเราได้มา 6,000 ดีใจมากดีใจที่ได้อันนี้อะชอบอะคือเวลาไปไหนเนี่ยของอะไรก็เต็มพวกมือถืออะไรเต็มไปหมดมาดามก็คิดว่าเอองั้นเอาอย่างนี้ดีกว่ามาดามก็ไปเจอกระเป๋าอีกใบหนึ่งเนาะนี่ของ Michael Kors เหมือนกันนะคะจาก150 บาทนางลด 70% เนาะมาดามก็เออเฮ้ยข้างหลังเนี่ยมันใส่โทรศัพท์ได้เนาะเออบินดีอ่ะก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งใบนะคะก็คืออันนี้คือเป็นกิจกรรมของมาดามนะคะจริงๆแล้วอ่ะ เราอ่ะจะพาเด็กๆนะคะเด็กๆไป กิน bubble tea อะไรของเขาเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะก็เลยมาดามก็เลยไปช้อปปิ้งมาให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นครั้งแรกที่ใช้เงินแบบว่าโอเคอะไรเงี้ยไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยเพื่อนๆต้องทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะคะเราอ่ะเป็นห่วงครอบครัวมากทุกอย่างเนี่ยเราจะให้ครอบครัวทั้งหมดเลยแต่วันนี้เรารู้สึกแบบเฮ้ยโล่งอ่ะได้ทำเพื่อตัวเองแล้วทีนี้ตอนจะกลับเนี่ยมาดามก็ไปเจอตัวนี้มาค่ะเพื่อนๆเห็นไหมน่ารักหรือเปล่านี่เห็นไหมคะอันนี้เนี่ยนางราคา9ยูโร99 300กว่าบาทอะนางน่ารักอะเราก็แบบเออเอามานะคะเราก็รักนางมากแล้วเราจะกอดนางทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวมาดามก็จะใส่ชุดที่มาดามคิดว่าสวยมากให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวมาดามจะไปใส่ชุดนั้นให้ดู <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ แถมแถมแถมเห็นไหมคะชุดนี้สวยไหมมาดามก็ทำอะไรไปเรื่อยๆนะคะก็มาดามชุดนี้มาดามแบบว่าถูกใจมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ยังไงก็มาดามขอฝาก ก็ถูกใจมาดามนะคะชุดนี้นะคะไม่รู้ถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าลองไปหาช้อปปิ้งกันเพื่อตัวเองบ้างนะคะเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่แบบว่ากล้าแบบซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะปกติจะให้เก็บเงินไว้ให้น้องเก็บเงินไว้ให้แม่เก็บเงินไว้ให้ทุกคนเนาะค่ะวันนี้ก็ซื้อของตัวเองนะคะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาดามอรณีด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมมาดามวันนี้นะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย